สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเราก็มี Toyota หัวจรวดครับ 2L มาชี้เป้านะครับคันนี้เป็นตัว 1996 นะครับ รถจดปี 39 ครับรายละเอียดเป็นพวงมาลัย power ครับเครื่อง 2L ครับ 2,500 cc ครับเป็นตัวดีเซลนะครับคันนี้สีสวยครับบางๆครับไม่ผุ แอร์เย็นๆครับทั้งหน้าหลังครับภายในนี่สวยครับเบาะมี 3 แถวนะครับเครื่องเล่น CD ใช้ได้ครับไฟหน้าตาเพชรครับสติกเกอร์รอบคันครับล้อแม็กนี่เป็นยาง17นะครับเอกสารครบครับภาษีปี 65 ครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็สามารถ ติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับผมจะทิ้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ก็ยังไงถูกใจแนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินกันด้วยนะครับโอเคครับคันนี้รถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับก็ใครอยู่ใกล้เคียงหรือว่ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆก็สามารถไหว้วานให้ไปดูกันได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ